ฉะนั้นแล้วนะครับ ทุกแพลตฟอร์ม มันสิมีความหมาย แล้วมันจะมีระบบการแก้ไขระบบ การป้องกันหรือการทำคลิปลงไปจะแตกต่างกันนิดนึงแต่คล้ายๆกัน แต่ว่าเราทำคลิปคลิปนึงเนี่ยสามารถลงได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์ม ถ้าใครอยากสำเร็จเหมือนผมครับ ป๋าไทยบอกว่าป๊าดพะนะ พ้อกันซุมื้อได้สิไปไทยหน้าเวทีหน้าฮ้านสาวน้อยซุมื้อ วันนี้สิทธิพิเศษที่คนที่มาเรียนในวันนี้นะครับ ได้สิทธิพิเศษอีกก็คือ ถ้าท่าน โอ้ อยากไปหาหนุ่มโจแต่ว่า อยากไปทำคอนเทนต์กับหนุ่มโจหลังเวที ได้ครับ แล้วมีสิทธิที่จะไปถ่ายหน้าเวทีครับ ได้ไปแขวนคอเลยครับ ไปถ่ายอุ๋งอิ๋ง ไปถ่ายยายแหลม ไปถ่ายหนุ่มโจ ไปถ่ายอ๋อมแอม ไปถ่ายสุสายใย ได้หมดเลยครับ ให้สิทธิพิเศษเลย ปกติเราเสียเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ผมเสียเนี่ยปีละหลายแสนบาทมาก แล้วผมจ้างครูฝึกแต่ละปี ไม่ต่ำกว่า 4-5 แสน ลงทุนตัดชุดหนึ่งเพลงหนึ่งชุดเนี่ย ไม่ต่ำกว่าทีมละ 500,000 บาท แล้วปีหนึ่งฉากแสงสีเสียง ลงทุนแล้วก็คิดงาน ครีเอทงาน กว่าออกมาเป็นผลงานสาวน้อยแพงเลยนี่ ไม่ต่ำกว่า 20 ล้าน แต่ท่านมาวันนี้แล้วนี่ มีหนุ่มโจเป็นพี่เลี้ยงแล้วนี่ คุณได้รับสิทธินั้นทันทีเลยครับ สาวน้อยแพงแสดงอยู่ไส ไปเลยครับ ไปถ่ายหน้าเวที เราต้องอิงกระแสนิดนึง บางครั้งกระแสก็คือกระแส เราต้องอิงนิดนึง สิ่งที่เป็นไวรัลเป็นกระแสเขาก็ต้องอิงนิดนึงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนไหนที่ถนัด ที่นั่งนี่เป็นยูทูบเบอร์ นั่งบอกอยู่บ้าน พูดเหมือนอุ้มอิ่มเห็นไหมล่ะ นะครับ เราต้องอิงกระแสนิดนึงนะครับ ตามกระแสสังคมนะครับ นักข่าวเห็นว่าอันไหนที่มีกระแสเขาก็หุ้มไปว่างั้นละ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีส่วนของคำว่ายอดวิว พอได้ยอดวิวแล้ว มันได้อะไรครับ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งยอดผู้ติดตาม ฉะนั้นคือผมสำเร็จมาวันนี้มีรายได้ทุกวันนี้ได้อย่างไร เข้าสู่การเรียนอย่างเป็นทางการครับ เชิญทีมงานแจกชีตครับ